มาแล้วนะครับ
เสื้อแดงวันนี้
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ น่าจะเป็นสีแดงนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ
อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับคอคอกนิวครับ ตอนนี้อยู่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์นอตตี้มาแล้วสีแดงนะครับ
นั่งในใจผมก็ได้ครับ
คนเยอะมากครับวันนี้
อย่าลืมนะครับสำหรับสาวน้อยเย็นนี้นะครับ
ต้อนรับเศรษฐีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ
เดี๋ยวจะถามให้อาจารย์นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
เศรษฐีใหม่ นี่ส่วนมากส่วนมากจะมาจาก
เศรษฐีใหม่
ทอดกฐินเนาะ เดินทางมาจากงานงานบุญ
ช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญ งานบุญกฐิน
ไม่ได้ตั้งใจมาเลยครับ บรรยากาศวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ โอ้มี
สวัสดีบ๊ายบาย ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
บางคนก็บางคนก็คิดว่าอาจารย์น็อตตี้จะใส่ชุดชุดขาวห่มขาวเป็นคนแก่ๆอะไรเงี้ยเนาะ คนใส่ไปแบบนั้นเนาะ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์วันพระด้วยนะครับ วันแห่งบุญ
โดนตอกก่อน
โดนสอบ
ตาโดนตอก
เพิ่นอ่อนซ่อนอาจารย์เพิ่นแหงนทายเลยนะ
เราไม่ได้ฮานอยก่อนงานนี้ใช่ไหมเจ๊ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันผู้ใดไหวผู้จังไหวเนาะครับเนาะเดี๋ยวถือทูบมันแสบตานะครับเด้อ กะ ยืนก็ได้นั่งก็ได้เด้อ เดี๋ยวหย่ำฮ้อนก่อน
นอยยังไม่มานะครับ
เดี๋ยวไอ้ไอ้เพิ่นเท่าไหวก่อนครับมันแสบตา ก็สวัสดีอีกรอบเด้อครับเด้อกะ ขอบคุณหลายๆที่ก็ยังมากคือเก่านะครับเลขเขาบ่เขาก็ยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะครับ นี่ในใจผู้ใดบ่เขางวดเมื่อกี้กับเขางวดนี้แหละเด้อ
โอ้ยอยู่ในใจเสมอ
นะครับงวดเมื่อกี้ ก็เป็นงวดที่
อยู่ในใจเสมอ
เข้าเนาะแต่ว่ามันก็หลุดไป นะครับเพราะว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์นี่ดีได้ศูนย์สิ้น ไปว่าบ่มีศูนย์เดี๋ยวนี้ศูนย์สิ้นหมดแล้วนะครับกะ งวดก็คือยังว่าแหละเลขมันก็มีเข่ามีหลุดเนาะครับเนาะ ว่าอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหยังมันไปออกออมสินเนาะเมื่อนั้นเนาะครับเนาะแล้วกะ งวดเมื่อกี้มันก็ดังหลายดังจนแบบว่าอั้นทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเนาะแล้วกะ เลขเฮาในแปดโตในหกโตบนก็บ่มีศูนย์เลยครับล่างอีกสองก็บ่มีรวมเป็นแปดบ่มีศูนย์กับแปดงวดนี้กะ สิบหกพฤศจิกายนนี่ผมจะให้น้ำโตเก่าอ่าซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์คือเก่าแต่สิบ่ล้านเปอร์เซ็นต์ละเด้อจื้อแล้ว งวดนี้เดี๋ยวแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอนะครับ มันอยากจะเด้งบนล่างเพราะว่าไปเปิดเฟซเปิด TikTok ศูนย์พ่อมึงบอกเขานะ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อมึงบอกเขานะนะครับผมก็ไปเบิ้งคลิปเจ้าของห้อย ก็จะว่าบางห้านี่คือกี่คุยแท้มันบ่แม่นยังสั่นครับคือเลขมันเข้ามาแปดงวด งวดที่เก่าผมก็หาวแล้วมา กูก็คักคือกันแล้ววะเห็นแล้ว ตกมาตายซ้ำถือด้าว่าเป็นหมาครับเออเปิดเฟซเปิดเฟซมาได้อยู่สามสี่มือนะ เปิดไปเห็นอีกคนนึงบักอาจารย์นอนรู้ขี่ไปแล้ว อ่าโอ้ย เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงวดที่ปู่คัดคน ผู้ได้คัดคนก็คือว่าเขาจะเหลือแต่คนที่ มีความจริงใจแล้วก็มีใจเล่นแล้วก็มีความศรัทธาคืออย่างนี้แล้วเรียกว่าถือก็ยังมาอยู่ ผู้ลังคน อ๋อผู้ลังคนก็เจ้าว่าถือนี่ก็เจ้าด่าพร้อมแล้วก็เจ้าบ่มาเด้ครับแต่ว่า ก็เจ้าลืมไปว่ามันอยู่ที่ดวงดวงคือหยังดวงก็คือว่าเลขเขามาแปดงวดเขานี่ว่าเห็นดอกกูว่าเห็นงวดที่เก้านี่ละ ไม่เห็นปุ๊บเขาว่าอาจารย์น็อตครับกูก็ทุ่มเลยบาทที่เนี่ย เนี่ยแต่ว่าในนี่ก็ส่วนมากเห็นงวดที่เก้าหลายเด้ งวดที่มันเข่าคักๆเนี่ยไม่เห็นดอกแน่นอนล่ะเดี๋ยวมันก็อยู่ที่ดวงนะครับ เนี่ยคือยังเสียฟังแม่นี่เราก็ถืออยู่ตลอดจังเสีย ผู้ผู้ใดถือน้ำเนี่ย งวดตีหกอ่าเห็นปะ ศูนย์สองมูนี่ตีหกมูนี่ ครับหรือว่างวดสี่หกเนี่ยมันดังมากก็คือบางคนยังไปตัดออกแม่นบ่ล่ะขนาดได้แล้วก็ยังไปตัดออกว่ามันออกแล้ว เลขมันยังออกลางซีซีบนซีหกเพราะเลขวิ่งเราตั้งแต่ปีใหม่ถ้าพูดกันตามหลักเลยเลขวิ่งเราโอกาสหลุดน้อยนะครับคนก็เลยมั่นใจครับผมก็เลยศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าไป
แม่มาคือเก่า
เอออย่าจื้อว่า เพราะเลขออกแล้วโอ้กูคืออยากอายคำบอกกูเลยเนาะ นะครับ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกปลอมมันก็ตัดแต่อย่างว่าผมศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคือยังว่าแหละผมก็ไล่ผมก็บอกอยู่เสมอว่าบ่สนับสนุนในเรื่องการพนันเด้อเดี๋ยวนี้ผมเจอหมายเรียกนะครับเด้อขอหามีพฤติกรรมใบ้หวยมานะผมก็โอ้ยเนาะ ล่าสุดถือขอหานี่เด้อเลยว่ากระสันกับพายุวัดไปจับน้ำเด้อ กะ บ่ฮู้ว่ามันผิดบ่ผิดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเฮามีพฤติกรรมใบ้หวยหรือชักชวนอันเนี้ยอันนี้ผมก็บ่ฮู้ข้อกฎหมายนะครับกะบอกไว้ว่าอาจารย์นอตตี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด้อบ่ให้เล่นเด้อนี่บอกอยู่นี่ ฟังไว้เด้อในกล้องอ่ะ เจ้าหน้าที่ผมบอกกันเด้อบ่ให้เล่น เพิ่นเล่นเองเนี่ย ที่ว่าผมชักชวนมาได้เด้อผมบอกอยู่ห้ามเล่นห้ามเล่น เออ
อ่าฟังชัดๆจากปากอาจารย์นะครับ
ครับ อะไรก็เลยถือถือไม้เรียกเข้าไปแต่ว่าก็เดี๋ยวจะส่งทนายไปครับ ว่าไปถามทนายแล้วทนายว่าบ่ผิดเพราะเขาไปซื่อๆผมกะ มันเหมือนการกลั่นแกล้งกันมากกว่าครับ แล้วกะ งวดที่เมื่อกี้ผมฝันมาไม่คู่ข้อผมหายเนาะข้อของปูผมหายผมเลยว่าขันเขางวดเมื่อกี้ว่าแม่นข้อปูดอกข้อผมนี่แหละ เพราะว่าอย่างมันกระดังคักหลายดังจนแบบเขาไม่ได้นั่งสบายอย่างที่ได้ผู้ใดมาอาทิตย์ก่อนเนาะ อาทิตย์ก่อนแง่หูแง่ตากันโก้นเงาครับคนหลายหลายหลายแล้วก็นึ่งส่วนมากมันจะเป็นกระแสเนาะพอกระแสมามันก็ยัง คือยังสารแม่ฮันนี่หรือว่าลักกิโลที่พ้นเทไปงวดเมื่อกี้กับเมื่อยหลายกดดันหลายงวดนี้บอกตามตรงว่า ไม่กดดันแล้วก็รู้ความรู้สึกเหมือนแปดงวดที่ผ่านมาแต่งวดที่เก้าเมื่อกี้ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมไล่ไปให้ไปเด้อเพราะว่าผมเครียดหลายผมเครียดครับ แบบกดดันเพราะว่ามันดังมากแล้วก็กลัวทำไม่ได้แต่ดังมากก็ตอนเลขออกเลขมันหมุนมาลงเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ ลูกนั้นไม่ยอมลงแต่เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับเออแค่ว่าไม่ยอมลงเฉยๆ แต่ว่าเลขมันจะมีอยู่สิบตัวใช่ไหมบนมีอยู่หกตัวล่างอีกสองรวมเป็นแปดเลขที่ไม่ออกเลยก็คือศูนย์กับแปดเราเลย แม้คุณลังคนมาเออในหกตัวก็ยังบ่มีศูนย์อยู่ มันบ่มีเลยแต่ว่างวดนี้สิบหกพฤศจิกาก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
มาได้จังไหนเนาะ เขาย่ามันล้นน่ะ
เพิ่นจับออกมั้งครับ <laughs> บอกเฮี้ยงมาได้มันสีเฮ็ดเอา กะ ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ ไอ้ว่าวย่ำไปว่าเลขมีเขามีหลุดนะครับเนาะใช้สติวิจารณญาณเอาละกะ อ่าผู้ใดมากกับตามบ่มากกับพานเด้อครับเด้อแล้วก็อาจารย์บอกแล้วเด้อบ่ให้เล่นนะ บัดที่นี่ก็จะมีศูนย์สี่ มีศูนย์เจ็ด มีสี่เจ็ดแล้วก็มีศูนย์แปด กะต่างจากชุดเก่าก็คือผมเอาเจ็ดแปดออกแล้วที่เจ็ดมาแทนสามตัวจะมีศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปด หรือผู้ใดย่านบักศูนย์เจ็ดแปดมาเขาก็ติดไปได้ อ่าเพราะว่าบักศูนย์เจ็ดแปดหามันยอดหลังเขานะงวดเมื่อกี้เขาซื้อบักหลายหามันแบบห่วยคือมากงวดนี้เห็นนะครับแต่ว่ามากสุดงวดนี้ก็จะเป็นสี่ศูนย์กับศูนย์แปด เป็นศูนย์สี่กับศูนย์แปดที่มากที่สุดเลยหรือว่าสามตัวที่ชอบที่สุดก็คือศูนย์แปดสี่ตำแหน่งนี้เลยแปดสี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่นี่หกกลับส่วนเลยตำแหน่งนี้ครับ เพราะว่าเหตุสังเกตว่าเลขเข้ามาออกตัวที่สี่เนาะงวดนี้ผมเอาศูนย์แปดไปไว้ตำแหน่งนั้นนะครับ เอาขันศูนย์มามากวันนี้สิมากงวดใดนะครับ บ่มาอีกวันนี้ปิดสำนักเด้อ
คุณแม่ว่าไม่ให้ปิดดอก
กะผมที่ผมหาวว่าอย่างเด้เขาพรรษาเลขเขาเขามาแปดงวดออกพรรษาปูกลับมาไว้หาวแล้วปูมาเรียบร้อยซะปูคือมันผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งงวดก่อนผู้ใดไม่แห่น้ำแน่ก่อน ไม่ไม่แห่อยู่เนาะคือแห่แล้วเขาบ่ได้ตามสัจจาเขาที่เขาบอกคือเขาต้องแห่เขามาหาปูพร้อมเขาพากันไปเต้นอยู่ลานฟุตบอล
ครับ
นะครับ คือคนมันหลายผมว่าสามารถพาลูกศิษย์เขามาได้กันเขามาคือเหยียบกันตายเพราะคนหลายๆนะครับ งวดนั้นก็ถามเขาเด้ถือหลายบ่ถือหลายบ่นะเพิ่นก็เออถือหลายงวดนี้ถามว่าเหมือนหลายบ่น้อเด้อไม่ต่างกันเด้พวกผู้ถือ เอองวดนั้นก็มีผู้ละได้ผู้ละแสนสองแสนผู้ละล้านเห็นบ่เก้าสิบห้าปีก็ได้ล้านสามเพิ่นยังเอาเงินมาใส่มือเอาแม่คือให้ผมหลายแต่แม่ถือล้านสามอ่าเป็นหยังคือถือล้านสามแล้วถือเลขวิ่งพอวิ่งเข้าบนล่างแล้วก็มาถึงสองตัวครับ งวดนี้เราก็สิเหมือนหลายขึ้นกันแล้ว เออ ครับเฮียผมลูกศิษย์เอกผมงวดก่อนเลยเขามาเจ็ดแสนงวดนี้ก็เหมือนขึ้นเลย แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะเพิ่นเป็นนักเล่นเพิ่นบ่ค่อยเสียใจดอกเพราะถือเพิ่นก็เอาไม่ครับบ่คิดหยังหลายแต่ว่าก็ดีแล้ว งวดนี้ถือว่าเบาลงอย่างหน่อยเจ้ามือก็สิบ่อั้นหรืออั้นคือเก่าบ่ ว้ายยังอั้นอยู่บ่ บ่เสียดายบ่เนาะ เรียกว่าเขาบ่ได้เงินซ้ำ กะ มันก็จะเบาลงกว่างวดก่อนแล้วเขาก็จะเหลือแต่คนที่ยังมีความเชื่อมั่นและศรัทธาอยู่คนบ่ศรัทธาเขาบ่ซื้อดอกแล้วก็ฝากไปนำนะครับคนที่ด่าด่าแล้วอย่าซื้อเด้อ บ่แม่นว่าด่าแล้วกูด่าอยู่กูก็เอาคือเก่างวดหน้า คือคนหมู่นั้นมันขัดดวงหมู่ ขัดดวงหมู่แล้วก็ปู่บ่ให้ดอกอ่า ก็เบิ่งเอาชีวิตอาจารย์แตะก่อนน่ะนี่เฮ็ดหยัง ปลูกมันรับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างจังมาสร้างสำนักแล้วคือว่าเฮาเชื่อในบารมีปู่อ่า คือแปดงวดที่ผ่านมานี่อ่าลางคนว่าฟุกสำหรับผมผมบ่บอกว่าฟุกเพราะว่า คันฟุกมันต้องแค่งวดสองงวดอันนี้มันแปดงวดนะครับงวดแรกก็คือหนึ่งกรกฎาคมเป็นระยะเวลาห้าเดือนที่เฮาเฮ็ดได้แล้วก็มาลุ้นงวดเมื่อกี้ล่ะลุ้นกันลุ้นงวดที่ดังเนาะปูเนาะ งวดว่าดังไงผมเป็นบ้าห้องอยู่ผู้เดียว งวดนี้บ่ได้เป็นบ้าเลย ครับกะ เลขธูปเนาะย้ำไปอีกครั้งเลขธูปกะงวดนี้จะบ่ปล่อยก่อนจะบ่มีไผได้ก่อนในมื้อนี้จะให้วันที่สิบห้าสามทุ่มพร้อมกันทั่วประเทศ อ่าหนึ่งงวดก่อนอันหาวปล่อยก่อนสี่หนึ่งผมน่ะไหนๆหลุยเลยน่ะออกห้าหนึ่งครับออกห้าหนึ่งแล้วก็ อย่างว่าถ้าใครจะเล่นก็ติดศูนย์เหมือนเดิมนะครับศูนย์ก็เลขที่เด่นมากเลยเมื่อคืนไปนั่งคิดวิเคราะห์ดูก็เป็นศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่แปดอะไรอย่างนี้นี่มันเด่นมากที่มันคู่กัน เพราะว่างวดก่อนมันก็ไปออกออมสินเลยเนาะที่จริงออมสินออกสี่ศูนย์ผมก็นึกว่ามันจะออกรัฐบาลเหมือนกันนะ มันอาจจะอั้นนะครับเจ้ามือน่าจะเบื้องหลายอยู่ อ่ะมีไผถามยังบ่ครับ มีไผถามยังบ่เอาห้าน้อยอยู่บ่
เอาครับ
โทรศัพท์เด้ไอ้มาเด้ กะน้อยเฮาเข้ามาสี่มือติดแล้วเด้อถ้านับเลขรูดเด้อครับผู้ใดติดตามอยู่เล่าวเฮากับเขาเนาะมือก่อน อ่ะฮานอยเราเข้ามาสี่วันติดนะนอยปกติก็คือว่าถ้าใครเล่นรูดจะเข้าทุกวันอ่ะนี่พูดเรื่องเลขรูดด้วยแล้วก็
อ่ะ
ผู้ใดถือเล่ามือนั่นเล่าเฮากับแปดศูนย์นะครับเด้อเต็มเต็มเด้อ ที่เราถือทุกหวยเลย
เตรียม เตรียมสมุดปากกาด้วยครับเด้อ
เตรียมจดนะครับหน่อยครับ
แต่พ่อเหมือนหลายเนาะเฮาเล่น
ฮานอยวันนี้นะครับ
แต่อยากบอกคือเก่าบ่ให้เล่นเด้อ
เพื่อการเรียกว่า
มากเนาะครับเนาะ
ฮานอยวันนี้วันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
คือเฮาไห้ไทยเนี่ยมันไปออกเล่าอยู่ทุกงวดเลยครับ ส่วนฮานอยเฮาเข้าตลอดเดี๋ยววันนี้จะเอาฮานอยให้
อ่ะเตรียมสมุดปากกา
เตรียมจดนะครับ
เตรียมปากกาเด้อครับเด้อผู้ใดมีตีเลขก็ถือขึ้นมาโลด
นะครับ เตรียมสมุดปากกา เตรียมจดฮานอยวันนี้นะครับเพราะว่าฮานอยของอาจารย์ปังมากนะครับเข้า
แต่ว่าตอนเลขออกผมก็บ่ได้ดีใจกับถ้าผู้ใดติดตามอยู่ก็จะเห็นผมนั่งไห้เลยอ่าผมก็เสียใจนะหลายคนถามมามึงไห้แค่หยังอ๋อคนบ่เคยเฮ็ดเพื่อผู้อื่นก็จะว่าเข้าใจดอกแต่เฮาน่ะเฮ็ดฟรีแล้วเฮาบ่ได้หยังเลยเฮามีแต่เครียดกดดันตอนนี้ก็มียาจิตเวชอยู่เหลือหน่อยๆเป็นบ้านะครับเด้อบัดนี้
ทุกวันนะครับ
งวดกี้เครียดหลายแหม แต่งวดนี้บอกตามตรงคือกลับมาแล้วบ่เครียดแล้วก็มีความเชื่อมั่นในของแต่งวดเมื่อกี้เบิ่งสีหน้าเลยว่าเว้าไปแล้วก็หน้าเจือนๆคือบ่เชื่อมั่นเจ้าของเพราะมันดังหลายงวดนี้เฉยๆนะครับเด้อ
อาจารย์ฝันแล้วบ่ค่ะ
เฉยๆเลย อ่าแต่เฉยๆที่ถืออยู่ดอกครับ
อาจารย์ฝันไหมค่ะ เมื่อวานนี่เลขฝันมันเข้าหนึ่งเจ็ดแหมอาจารย์กับอัน
โอ้อันที่เว่ามือว่านน่ะมั้งครับ
เก้าหนึ่งแหมค่ะ
<coughs> แล้วก็
มื้อนี้ฝันบ่
เดี๋ยวขอเว้าความฝันสู่พี่น้องฟังงวดก่อนผมฝันไม่คู่ผมหายเนาะงวดนี้ผมฝันว่า ผมได้ไปอ่าโรงเรียนหลังเก่าตอนประถมไปเจอหมู่เก่าๆผมฝันยังสั้นละแม่งจอหัวผมเลยแล่นขึ้นรถ รถก็จะมีเลขทะเบียนที่ศูนย์แปดแปดกับเจ็ดแปดเก้าปะนี่ขึ้นรถแล้วผมขี่รถถอยหลังผมก็เลยอยากให้ไปตีเอาว่าฝันว่าหมู่เก่ามันจะเป็นเลขเก่าเฮาบอจังซี่นะครับเด้อบอกไปก่อนเด้อใน TikTok เอาไปได้ยังไงเลขฝันมึงก็มา กว่าจะถึงวันคงมีร้อยเลขอะนะ
ครับ
บอกให้ฟังก็ซื้อนี่นะ
ครับ
อันคนจอบด่าก็ด่าครับครับ ว่าไงหนึ่งมาท่าตีมันผม โอ้ยเดี๋ยวผมมาอันนี้เอาอีหลีกับสูผมมาได้แล้วเอาแล้วเนาะ เออ เราเป็นบาแล้วเราเหมือนหลายครับกับเข้าใจเพิ่นอยู่คนด่าผมกับเข้าใจอยู่แต่เฮาบ่โต้ตอบดอกเฮาก็ขอโทษอย่างเดียวเพราะว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ครับเพราะว่ามันมันพลาดเองนะมันพลาดเองแต่เฮ็ดเขาเขาก็บ่ด่า อ่ะบัดที่นี่เอาห้าน้อยเนาะ น้อยน้อย
อ่าฮานอยนะครับ
น้อยเด่นสี่นะครับเด้อหลุดสี่
ฮานอยวันนี้เด่นสี่รูดสี่นะครับ
เด่นสี่นะครับ
มีสี่สอง
สี่สอง
มีสองหก
สองหก
สองหก
มีสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เม็ดเดียวสี่หกหกสี่
เม็ดเดียวสี่หกหกสี่
มากระไทยบรรยากาศน้ำในในช่วง
ครับ
อ่ะฟังใหม่นะครับมีสี่สอง มีสองหก มีสี่เจ็ดเม็ดเดียวสี่หกหกสี่
อ่ะ
รูดสี่นะครับ
วันนี้รูดสี่นะครับ
สามตัวมีสี่หกสองกับสี่หกเจ็ด
สี่หกสองสี่หกเจ็ดนะครับ
จะมีซ้ำนี่ครับน้อย
ใครเข้ามารับชมก็ให้โชคดีนะครับ
ว่าต้องหลายโตนะครับเด้อถือจังไหนมัน
สำหรับสาวน้อยวันนี้นะครับ
วันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ก็ถือครับขันบ่ถือจังไหนมันก็บ่ถือ อ่ะมีไผถามอย่างบ่เนาะนะครับเมื่อนี้ก็จะเบิกเนตรให้คือเก่า